ครับผมวันนี้ของพึ่งมาลงนะครับ ตอนนี้ ลงเมื่อกี้นะครับ Power Amp ก็มีตามนี้แหละครับ เอช ดี ตัวนี้ของช่างวัดนะครับ หกพัน วัตต์เต็มนะครับ สิบแปดข้างละสาม สี่ดอก Pro Eurotech นะครับผม เอ็ม อาร์ เอส หกพัน ก็มี พี เอ็น Sound นะครับ สองพันสี่ N-Tech สามพันหกร้อย นะครับ ตามนี้ อี คิว สไลด์ยาวนะครับ ก็จะมี เอ็น ที เอส หนึ่งตัว ดี บี เอ็กซ์ สองตัว ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ ผมก็ไม่แน่ใจไม่เคยได้มาเลยหน้าสีส้มนะครับ สวยเชียว ครับ มีอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวนี้ขาย เดี๋ยวทักมาในแชทหรือสอบถามทางเบอร์โทรได้ครับ จะว่าราคาไม่ถูกหรอกมันเยอะเกินครับ นี่เป็น cross สองทางสามทางนะครับ ตัวละแปดร้อยบาทครับผม อี คิว สไลด์สั้น จะมีสวยๆของ My เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยใหม่ๆนะครับ ปรีตัว ซี แอล อี นี่ตัวนี้มีแยก sub นะครับ Pro Eurotech ไม่มีแยก sub ข้างหลังนะครับครับ Behringer ก็จะมีเป็นคอมเพรสเซอร์ครับ โอ้ใครใส่กับหัวกับหางวะเนี่ย โอ้กำเลยนี่กลับกลับตัวนี้หน่อย ไม่ได้ดูตัวหนังสือ อ่ะกลับหัวให้แล้วนะครับ กลับแล้วนะครับ กลับหัวกลับหางนะครับ อ่ะโอเค ข้างบนนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์สี่ช่องนะครับ ของ Behringer นะครับผม ตัวนี้เป็น อี คิว บี เอส เป็นงานช่างนะครับ ตัวนี้ เก้าร้อย บาทงานช่าง ครับปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส ใช้งานปกตินะครับ เอฟเฟก เอฟเฟกของ My เอ็น พี นะครับ ใช้งานปกติเช่นกัน mix ตัวเล็กมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวตัวนี้ยามาฮ่าอยู่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ของอะไรนี่เดี๋ยว ตัวนี้ของอะไร ของยี่ห้ออะไรนี่ ไม่เห็นยี่ห้อเลย อ่ะห้าร้อยบาทนะครับ ไม่เห็นยี่ห้อบลูทูธมีนะครับผม บลูทูธมี นะครับผมเจ็ดร้อยห้าร้อยนะครับผม Power Amp S พันสอง U ห้าพันแปดร้อยบาทนะครับ S เก้าร้อย S เก้าร้อยอยู่สี่พันสี่ร้อยบาท S เจ็ดร้อย S เจ็ดร้อยอยู่สามพันเก้าร้อยบาท เอาแค่นั้นแหละครับผม เอ็น ที เอส ที พันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทำทำความสะอาดหน้าให้นะครับ เอ็น ที เอส นะครับ ท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็น DigiCard นะครับ เป็นหน้า DigiCard ตัวนี้เป็นประกอบนะครับหม้อลูกใหญ่ ขับ สิบแปด ค่าละสองถึงสามดอกได้นะครับ ตัวล่างเนี่ย ตัวล่างนี่ขายแล้วนะครับ ไม่ลอย ไม่ลอยชัวร์นะครับ ไม่ลอยชัวร์ตัวนี้ อะไรนี่ เอ็ม แอล เอ็กซ์ สอง เอ็ม แอล เอ็กซ์ สอง ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ของจัมเปอร์เสียงดีเลยนะครับ test แล้วจัมเปอร์ตัวบนนะครับ เสียงดีครับ ขายอยู่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ อันนี้ของชัวร์นี่ของจัมเปอร์ เสียงดีทั้งสองเลยนะครับ ลองละ นะครับผมอ่ะของมีประมาณนี้ มิกไหนอีกอะ
สองตัวโปรยูโร
สองตัว โปรยูโรเทค ไหนอยู่ไหนหมดพี่ชายเอ้ย อ่ะตัวนี้นะโปรยูโรเทคนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ลองแล้วนะครับ ปกติ ทุกช่อง มีบลูทูธด้วยนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธด้วยโปรยูโรเทคเอฟเฟกหวานนะครับ ตัวนี้ ลองแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ สี่พันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทพอ เอาแค่นั้นแหละ เอาถูกๆเลย หน้าหน้าคิดว่าหน้าร้านจะอีกราคาหนึ่งนะครับ โปรยูโรเทคอีกตัวหนึ่งนะครับ ดี เอส พี ตัวนี้นี่ อ๋ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เช็ค ยังไม่ได้เช็ดเช็คแล้ว เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เช็คแล้วปกตินะครับ ทำยังไม่ได้ทำความสะอาดตัวนี้อยู่เอาราคาเท่ากันนั่นแหละครับผมนะเท่ากันกับตัวเมื่อกี้ครับโปรยูโรเหมือนกัน สี่พันแปดร้อย บาทเนาะเอาแค่นั้นแหละครับผม อ่าโอเคครับผม ตัวนี้เป็นออโต้กำลังลองนะครับ ลองช่องแรก สัญญาณวิ่งขึ้นปกติทั้งสองช่องนะครับ นี่ แอล อาร์ นะครับ ซ้ายขวากำลังลองนะครับเอฟเฟกออกนะครับ ลองลองได้ช่องเดียว ผมไม่หยุดก่อนเมื่อกี้ หนวกหูผมอ่าโอเคครับทับ ไอ หกพัน นะครับผม ทับ ไอ หกพัน สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิม สภาพเดิม ไอ หกพัน ตัวนี้อยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแท่นี้ครับผม อ่ะ อ๋อนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอนมาแล้ว โอเคนะครับผม อ่ะคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ของ ประมาณนี้นะครับ มิกเอาโตลงขายหน้าเฟซเมื่อกี้เอง สองพันสามร้อย บาท ไม่รู้จะไปหรือเปล่า เบอร์โทรตามนี้นะครับผม ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตามนี้ Facebook ผมก็มณีทะเรรัมนะครับ พี่เป้สาวนะครับ Facebook เป้โซล่าดีเซลนะครับท่านนี้ครับ ฮะ เป้ขอลาดีเซลนะครับอ๋อครับผม โอเคครับผมครับผมอ๋อโอเค นะครับ เรียกน้ำย่อยก่อนแค่นี้นะครับผม